ฉะนั้น ในยุคสุดท้าย บททดสอบเข้ามาสู่ชีวิตของเรารอบด้านครับ เนี่ย ไอ้เจ้าเครื่อง ที่ทุกคน บางคนอยู่กับไอ้นี่เนี่ย นั่งอยู่เก้าอี้เดียวกันน่ะสามีภรรยา ปกติก็นั่งคุยกันนะ พอมีไอ้เจ้านี่แล้วก็ไม่รู้คุยกับคนประเทศไหน แต่คนข้างๆไม่ได้คุยด้วยเลย นั่งอยู่ติดกันนั่นแหละไอ้นี่ก็คุยกับคนโลกไหนก็ไม่รู้ไอ้นี่ก็ สังเกตเถอะ จนเขาเรียกว่าสังคมปัจจุบันเป็นสังคมก้มหน้าแล้ว ในบ้านเดียวกันเนี่ย คุยกันเองน้อยกว่าคุยกับคนอื่นในนี้อีก จริงไหม แล้วไอ้สิ่งที่อยู่ในนี้เนี่ย เราระวังมันมากกว่าระวังเวลาละหมาดอีก ไลน์มาปึ้งนี่ต้องรีบดูเลยนะใครส่งอะไรมาวะเนี่ย สุเราอาซานตรงนานแล้วยังเฉยอยู่เลยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก่อนแต่ถ้าไลน์มานี่หลับยังต้องตื่นเลยอ่ะ บางคนตั้งนี่เลยเปิดเสียงไว้เลยกลัวจะพลาดโอกาส ปึ้งมานี่ตื่นมาดูใครมันมีอะไรเกิดขึ้น ผมไม่ได้ปฏิเสธเทคโนโลยีฮะ แต่กำลังจะบอกว่า ใช้มันอย่าให้มันใช้เรา บางคน เป็นทาสของสิ่งนี้ แล้วก็ เป็นคนที่มีส่วนร่วมในความผิด ด้วยกับฟิตนะห์ที่เกิดผ่านช่องทางเนี่ย ใครด่าใครใครว่าใครใครอะไร กดไลค์ สะใจกูปุ๊บ เขาทำความผิดที่ไหนไม่รู้เนี่ยเรากระโดดไปมีส่วนร่วมด้วย คุ้มไหม บางทีไม่รู้เรื่องเลยมันเกิดอะไรกันขึ้นแต่ว่าไอ้นี่กูเป็นคนที่กูไม่ชอบกดเลย มันดีเว้ยสะใจเรา ฟิตัน ในหะดีษที่บอกว่าคนนั่งดีกว่าคนยืนคนยืนดีกว่าคนเดินเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม หะดีษบทนี้บอกให้รู้ว่าการออกห่างสิ่งที่นำไปสู่ฟิตนะห์มากเท่าไหร่ชีวิตเราปลอดภัยมากเท่านั้น ผมไม่ได้ห้ามท่านใช้นะ แต่ว่าท่าน ต้องใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวท่านทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ อย่าให้มันเป็นสิ่งที่ท่านจะต้องไปชดใช้ในโลกอาคิเราะห์ เมื่อก่อนนี้ฮักกุลอาดัมเนี่ยมันเจอกันซึ่งๆเนาะ เมื่อก่อนฮักกุลอาดัมนะ ไปว่าเขาไปอะไรพื้นที่มันใกล้ต่อหน้าต่อตาสมัยนี้ไม่ใช่แล้ว อยู่ส่วนไหนของโลกก็มีสิทธิ์โดนด่าได้ ด้วยไอ้เครื่องมือเนี่ย แล้วอยู่ตัวส่วนไหนของโลกก็สามารถมีส่วนร่วมที่จะว่าเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถามว่าถ้านั้นมันเป็นฮักกุลอาดัมที่ต้องชดใช้นะไหวไหม ไหวไหม ไม่ไหว พื้นที่การสื่อสารมากเท่าไหร่ความรับผิดชอบต้องมีมากเท่านั้นครับ ฮะ ไม่รู้ว่าข้อมูลจริงหรือเปล่าส่งต่อ ไม่รู้ข้อมูลจริงหรือเปล่ากดไลค์กดชอบ ไม่รู้ข้อมูลจริงหรือเปล่าคอมเมนต์อันนี้อยู่ในขบวนเดียวกันหมดเลยครับ ขบวนเดียวกันหมดเลย ฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะผมบอกว่าระวังและนี่คือหนึ่งในสิ่งที่เป็นพิจารณากับชีวิตเราเรา ใช้ตัวนี้ ไปเพื่อการใกล้ชิดอัลลอฮฺตะอาลาหรือใช้ไปเพื่อที่จะให้มันมาฟ้องเราในวันกิยามะห์ว่าเราละเมิดใครบ้างเราไหวไหม ผมถามหน่อย เขาบอกให้นึกภาพง่ายๆว่าถ้ามันมีหมอนใบหนึ่งข้างในมันมีขนเป็ดขนนกเนาะหมอนที่มันนุ่น ท่านลองตบ หมอนนี่ให้มันแตก แล้วไอ้นุ่นกระจายไปไกลแค่ไหนลองไปตามเก็บไอ้ตอนที่มันอยู่เนี่ย ง่ายเนาะแต่ตอนที่มันปลิวออกไปแล้วแล้วท่านไปเก็บมาเพื่อให้มันเข้าที่ ทำได้ไหม เหมือนกับสิ่งที่เป็นความผิดที่มันกระจายออกจากตัวท่านไปกว่าจะไปเก็บชดใช้มาเนี่ยไหวไหม ไหวไหม ตรงนี้สำคัญนะ ฉะนั้น อย่างแรกเลยนี่จะบอกเลยเนี่ยอันนี้ฟิตนะห์ที่ร้ายเลย อะไรก็ตามที่มันเป็นความไม่ดีงามอย่าเข้าไปมีส่วนร่วม บางทีอยู่บ้านแหละไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย อยู่ในขบวนเขาด้วยด้วยไอเหตุเนี่ยอยู่บ้านดีๆเนี่ย ไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์เขาด้วยแต่ เข้าไปมีส่วนร่วมเขาด้วยเพราะนี่ไง น่ากลัวนะ ท่านยิ่งต้องระมัดระวังให้มากเลยเมื่อก่อนนี้การละเมิดเนี่ยมันตัวต่อตัวมันใกล้ตัววงมันไม่กว้างอ๋อเหรอตอนนี้โอกาสเยอะไปหมดเลย จริงไหม ฉะนั้นทำยังไงท่านต้องควบคุมมันนะ ควบคุมมัน ควบคุมการใช้งาน แล้วสำหรับสุภาพสตรีมุสลิมะ บางทีอาจจะป่วยด้วยไม่รู้สาเหตุว่าฉันเป็นอะไรทำไมร่างกายฉันแย่เหลือเกินรู้สึกไม่ไหว สาเหตุแห่งการโพสต์อะไรมากๆบนสิ่งนี้ โรคไอน์ โรคสายตาอิจฉาดวงตาอิจฉา ท่านจะโดนมัน บางคนเนี่ย โพสต์ท่าหลั่นล้ามากเลย ท่านนึกว่าคนทุกคนเขาชื่นชมท่านหรือเปล่า บางคนอาจจะมองด้วยสายตาที่อะไรครับที่เป็นมิตรแต่บางคนอาจจะมองด้วยสายตาที่อะไรที่เป็นสายตาอิจฉาก็ได้ผลเกิดขึ้น ท่านอย่านึกว่ามันไกลตัวท่านนะ ฉะนั้นอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวไม่ต้องไปบอกคนอื่นเขา เพราะบางทีเขาไม่อยากจะรู้อะไรหรอก ไม่ต้อง แต่ถ้าเป็นเรื่องความดีวะตะอาวานูอัลบิริวัตตักวาช่วยเหลือกันในเรื่องความดีและการยำเกรงใช้เครื่องมือมัน ที่นั่นประกาศรับบริจาคที่นี่น้ำท่วมไฟไหม้ช่วยกันร่วมบริจาคทำความดีอันนี้เอาเลย อันนี้ยิ่งทำมากยิ่งได้มากท่านเป็นต้นเหตุหนึ่งให้คนอื่นทำความได้รับการช่วยเหลือหรือได้มีส่วนร่วมในการช่วยท่านได้ผลบุญเก็บความดีอย่างนี้ดีกว่า เก็บความดีเข้าตัวดีกว่าไปตามชดใช้สิ่งที่เป็นการละเมิดที่ท่านมีต่อคนอื่นซึ่งมันไม่ไหว เท่าที่มีอยู่นี่ก็แย่แล้ว นะไม่ต้องเพิ่ม แล้วก็ นี่คือฟิตนะห์หนึ่งเลยที่เกิดขึ้นในยุคสมัยปัจจุบัน อันนี้ผมบอกด้วยใจจริงเลยนะ ท่านกำหนดขอบเขตมันให้น้อยที่สุดในการใช้ ในการเข้าไปมีส่วนร่วมในข้อมูลข่าวสารใดก็ตามถ้าดูแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีเอาตัวออกห่างซะ ส่วนใครจะไปทำอะไรยังไงอันเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา เรื่องของเราคือทำไงให้ทำแล้วมันเพิ่มอีหม่านเรา ทำแล้วมันใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันทำให้เราเป็นคนที่อัลลอฮฺรักทำยังไง ดีที่สุดฮะ ดีที่สุด ตอนนี้จนเขามีมาตรการว่า อะไรนะ ชัวร์ก่อนเลยนะ ชัวร์ก่อนแชร์เห็นไหมเพราะเขารู้ว่าฟิตนะห์มันเยอะ แล้วข้อมูลทางศาสนาบางทีมันมีนักเลงคีย์บอร์ดเกิดขึ้น มีคนอาเลมในโลกโซเชียลเต็มไปหมดเลยตอนนี้ นั่งอยู่หน้าคอมนี่มันสนุกอะ เอานั่นไปนี่เอานี่ไปบอกเรื่องนั้นบอกเรื่องนี้บางทีไอ้คนที่บอกเองเนี่ยไปเอาของคนอื่นเข้ามาเวลาบอกไปก็ไม่รู้ถูกหรือผิดแต่ว่าให้ฉันได้มีส่วนเถอะ อันตราย เพราะถ้าผิดมาแปลว่าเรามีส่วนเผยแผ่สิ่งที่เป็นความผิด แล้วไอ้คนนั้นก็ มันดีนะเอาต่อไอ้คนนั้นเห็นดีนะโอ้โหไปกี่คนล่ะ แล้วในโลกเนี้ยในโลกของไอ้เครื่องมือสื่อสารเนี่ยมันเร็วอย่างกับอะไรดีเก็บเกี่ยวกันบางคนเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวนาทีเดียวเนี่ยคนเข้ามามีส่วนร่วมเป็นร้อยๆพันๆ ถ้าท่านเป็นคนเริ่มต้นสิ่งที่ไม่ดีท่านไหวไหมอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่ ต้องระมัดระวัง